ชกแล้วเกิดบาดแผลแตกเนี่ยเพื่อไปรักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทนับเป็นรายเข็มไปนะครับนำศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแข่งขันเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยน็อกคู่ต่อสู้ได้เนี่ยแอนเดอร์ซินมอบให้หนึ่งหมื่นบาทจระเข้ฟาดหางน็อกคู่ต่อสู้ได้แอนเดอร์ซินมอบให้สามหมื่นบาทครับ แล้วก็อยากรวยตั้งปั๊มควิกครับ
เอาละครับโอกาสนี้เรียนเชิญคุณมนพวิทยาพิรดีนะครับผู้อำนวยการฝ่ายขายบริษัทแซงโกแบงเวเบอร์ จำกัดก็มอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจกับนักมวยคู่นี้เป็นคู่เปิด มวยรอบเวเบอร์ตราตุ๊กแกครั้งที่สองครับ
อยากรวยตั้งปั๊มควิกนะครับตู้น้ำมันอัตโนมัติบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสนใจคุณสมเกียรติ ศูนย์ แปด ห้า สาม สอง แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ ครับร้อนจัดขนาดนี้ต้องเจาะจงน้ำยาแอร์รถยนต์เกรด เอ ไอซ์เบิร์กครับเย็นเต็มเย็นไวต้องไอซ์เบิร์กทนความร้อนสูง สี่สิบ องศาเอาอยู่ครับสนใจติดต่อ ศูนย์ สอง เก้า แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด อาหารนกกรงจุกจับบูนมีสามสูตรครับสูตรขยันเล็กผสมแมลงตัวอ่อนนกกินแล้วร้องเล่นเส้นเล็กสูตรอินเซตครับผสมแมลงตัวอ่อนนกกินแล้วร้องเล่นเส้นเล็กสูตรถ่ายขน เหมาะสำหรับนกกรงหัวจุกที่กำลังถ่ายขนวางจำหน่ายตามร้านอาหารนกทั่วประเทศ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด หก เก้า โดยคุณสุสุราชบ้านพี่อุ้มเรือพี่ต๋องครับอัมพวารีสอร์ทบริหารงานโดยโกต๋องเจ๊อุ้มรัชนีเพิ่มพูนพาณิชย์ไปอัมพวาแวะบ้านพี่อุ้มเรือพี่ต๋องนะครับ น้ำมันครอบจักรวาล ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ครับสุดยอดน้ำมันครอบจักรวาลยอดอาขายอันดับหนึ่งของโลกปลอดภัยไม่มีสารก่อมะเร็งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยเกรียงไกรวัฒนากรุ๊ปเครื่องเชื่อม เจ สิบ ครับน้องเจก็บอกว่าเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์ เจ สิบ เชื่อมอึดทนนานพิสูจน์ได้ที่ร้านฮาร์ดแวร์ทั่วประเทศโดยเกรียงไกรวัฒนากรุ๊ปกาแฟวันแฟนครับกาแฟสำหรับท่านชายจัดจำหน่ายโดยสามมั่งคั่งสนใจสั่งซื้อและเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง กาแฟวันแฟนสูตรดั้งเดิมต้องกล่องสีน้ำตาลเท่านั้น ตัวเชื้อน้ำมันดีเซลพาวเวอร์เจ็ตครับเติมแล้วเครื่องแรงแซงทันใจลดความดำแถมประหยัดน้ำมันโดยคุณมงคลสวมงคลครับ แล้วก็สมปูเชิญสุขภาพไม่แข็งแรงหาสมปูเชิญติดต่อ ศูนย์ สอง แปด เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ครับออกเลยครับ
ครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับพิกัดน้ำหนักกันหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์นะครับทางด้านมุมแดง เหนือชนเล็กสสนิยมนะครับเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าปอนด์ไม่ชื่อจริงว่าพลพัฒน์พัฒนานะครับเป็นชาวสุโขทัยชกมาทั้งสิ้นเจ็ดสิบครั้งชนะหกสิบครั้งแพ้เก้าครั้งเสมอหนึ่งครั้งครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนดีเซลเล็กท็อปคิงบ็อกซิ่งยิมนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมีคุณวิทยาระยาเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคุณเฮงศักดิ์ชัยสิทธิ์ ทางด้านมุมน้ำเงินนะครับฮองตวนฮองตวนเซ็งบ็อกซิ่งยิมนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยหกสิบจุดสอง ปอนด์ลดจุดสองปอนด์มีชื่อจริงว่าอองตวนปาโตนะครับเป็นชาวตูรูสจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ มีชกมาทั้งสิ้นนี่ชกมวยไทยมาได้เก้าสิบครั้งนะครับชนะเจ็ดสิบแพ้ยี่สิบนะครับครั้งสุดท้ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์เทพสุทินพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับที่ช่องสิบเอ็ดนะครับมีคุณเซ็งนะครับเป็นผู้เป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะเป็นพ่อด้วยครับเอาละครับคุณองอาจคุณสมิงขาวเชิญเลยครับ
เอาละครับก็
เริ่มเลย
น่าน่าสนใจคุณสมิงขาว
ครับ
อังตัวนี้เก๋านะครับเป็นคนฝรั่งเศสแต่ว่าหัวใจไทยนะครับชอบมวยไทยครอบครัวนี้
โอ้ย
ชกมวยไทยมาตลอดครับ
โอ้ยโอ้ย
เดินชนเล็กโดนแล้วเป็นยังไง
โอ้ย ร่วงไหมร่วงไหม
เอาละครับ ต้นต้นนี่ต้องลุ้นหน่อยเดินชนเล็กเพราะว่าเป็นเพศมวยเข่า นะโดนถ้าโดนแล้วไม่เมาท้ายๆก็ได้เปรียบ
มันมีสองอย่าง
แต่ว่าเมาไหมล่ะโอ้โห
เมาหรือนอนเมาหรือนอนมันมีสองอย่างโดด
เออ เอาโหยสวนด้วยศอกเอาคืน
เอาแล้วสวนแล้วสวนแล้วสวนเอาแล้ว เอาแล้ว
มานี่นี่นี่ ไปก็
อ่า
ไปแย่ต่อมโมโหเข้าไปแล้วโอ้โห
ใช่ เอาปังเข้าไปนี่
แฟนๆสะใจเพราะว่าอะไรครับอังตัวนี่ต่อยมวยไทยมานานครับ
โอ้ยต่อยที่นี่ด้วยนะ
ครับมีพี่น้องก็ต่อยมวยไทยทั้งหมดละ ลีโอครับน้องชาย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ฝีไม้ลายมือดี แต่นี่รุ่นพี่รุ่นใหญ่ อยู่ที่ว่าเดินชนเล็กเป็นยังไง ยาวๆยืนระยะได้แน่นอนครับเดินชนเล็กแต่อังตวนฝีไม้ลายมือครบเครื่อง
ต่อยกับนพรัตน์ที่นี่ต่อยกับนพรัตน์ที่นี่คุณองอาจ
แต่อ่าปัญหาว่า ฮะ
สามยกนพรัตน์ยังกินไม่ได้นะอันทวนน่ะ
อ่า
อ่า
แต่แต่ว่าอ่าท้ายท้าย
อ่า
ท้ายท้ายต้องดูครับ โอ้โห
และเป็นขวัญใจของสาวๆด้วยนะ
อ่าแน่นอนหน้าตาแกรอ
อ่าเป็นขวัญใจสาวๆมาเชียร์เยอะนะ
พระเอกลิเก หมดยกที่หนึ่งครับ
สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด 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 เก้า โมโกะสุดยอดเครื่องมือก่อสร้างครับก่อสร้างครั้งใดก็ถึงโมโกะโมโกะสุดยอด อาสกาแชมพูและครีมนวดผมอาสกาครับจากทะเลสาบเดดซีประเทศจอร์แดนลดผมร่วงผมบางใช้อาสกาหาซื้อได้ตามร้านขายยาและขายเครื่องสำอางทั่วไป ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สอง ห้า นะครับเครื่องดื่มสมอินตัมครับเครื่องดื่มผสมโสมเรนพึ่งดื่มง่ายได้ประโยชน์ของดีของทุกคนปวดเมื่อยแข้งขาน้ำมันยามาบินผสมโอสถเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบครับขนมจีนพอสอชอเส้นสายเหนียวนุ่มไม่มีวัตถุกันเสียต้องขนมจีนพอสอชอครับ
ยกที่สองมวยรอบเวเบอร์ตราตุ๊กแกปีสองครับ เดินชนเล็กสสนิยมฝ่ายแดงสูงยาวเข่าดีหรือเปล่า น้ำเงินอองตวนเซ้งบ็อกซิ่งนักมวยจากฝรั่งเศสนะครับแต่ว่ามาอยู่ประเทศไทยสิบกว่าปีผู้ไทยชัดเจน
สบายสบาย
อ่า
อองตวนอองตวนเดิมทีเดิมทีชื่ออันทวนนะแต่ว่าวันนี้มาเป็นชื่อชื่อเดิมเลยของเขาเลย
อ่า
โอ้โห
เอาชื่อจริงนะชื่อจริงมาเลย
ชื่อจริงเลยชื่อจริงเลย
แม่ยกแรกนี่ไปเร่งเร่งต่อยหมัดนะครับแล้วก็โดนไปเยอะเดินชนเล็กแต่ว่ายังยังยันได้ชนได้
แล้วดูสาวดิวันนี้สาวมาเชียร์ตึมเลย
กรีดกรีดนะครับลุ้นเต็มที่
อ่า
สาวไทยหรือสาวฝรั่งเศสสาวไทยอ่ะ เฮ้ย
โอ้ยเดินชนเล็ก อยู่กับเฮงศักดิ์ชัยสิทธิ์อาจารย์ นี่เฮียเฮงศักดิ์ชัยสิทธิ์นี่ โอ้โห
เป็นมวยที่โครงโครงสร้างดีนะแต่ว่าต้องต้องเสริมหน่อยทางด้านเทคนิค
ใช่อายุสิบเก้าอีกนะเนี่ยสุโขทัย
อ่าเนี่ยโครงสร้างดีเหลือเกิน
อ่า
แต่ว่าต้องเสริมเทคนิคหน่อยอ่าเอาพละกำลัง
อ้าว
กับเข่า
โอ้ย
ชื่อเดินชนเนี่ยใช่ไหมไม่สนใจอ่ะสิบล้อ
อ่าถอยได้ไง แล้วปกติเนี่ยอันทัวนี่ต่อยใครใจใหญ่กับเขาแต่วันนี้ไม่ใหญ่นะวันนี้ไม่ใหญ่
อ่า ไม่ใช่
เออ
อ้าวมา อยู่ที่ว่า อองตวนฝ่ายน้ำเงินจะแก้ไขสถานการณ์ได้ยังไงนะครับเพราะว่าเดินชนเล็กเนี่ย
ชน
ยังไงก็ต้องเดินปล้ำเข่าอยู่แล้ว
เออชนตลอด
อ่าโดยธรรมชาติ
ชนโอ้ย
ดิ้นหลุดหรือเปล่าหนีออกหรือไม่
เดิน เดินชนตลอดเอาเอาหนีไม่ได้นะครับวันนี้นี่ รัฐมนตรีช่วย นี่คมนาคม ตอนนี้ก็ผู้ช่วยรัฐมนตรีช่วยนะครับคุณสมบัติรัตโนไปดูอยู่ที่อุบลนั่นชอบมากเลยในรายการศึกเจ้ามวยไทยนี่ไปที่ไหนคนก็รักแม้กระทั่งแว่นเมืองการหรือว่าแว่นแว่นบางคุยาที่ปรึกษาของนี่รัฐมนตรีด้วยนะเป็นที่ปรึกษาของสมบัติรัตโนด้วยเอ้ามาลุ้นกันที่อุบลดูกันเยอะ
อ่า ก็มายกนี้ก็เริ่มน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับถ้าถ้าไม่มีไม้ตายแล้วก็อองตวน คงจะไม่มาแรงปะทะนะครับดู
จะหนีไม่ออกนะ
อ่าต้องแก้เกมให้อยู่ ดูเหมือนว่าเดินชนเล็กอ้าวกระเฮียนกระหือลือหมดยกที่สอง
ทูอินวันถุงเดียวทั้งเดียวทั้งกันซึมปูทับกระเบื้องเดิมได้เลยครับ ยาน้ำมันกวางลุงบรรเทาอาการคัดจมูกวิงศีรษะยาน้ำมันกวางลุงหยดเดียวสดชื่นสิบสามเหรียญเป็นทั้งโรงแรมและที่พักงานมีหลายชนิดสาขาโรงแรมทองพูนรอเมืองซอยสี่คนสมชายดูแลแบตัดเหล็กพญาแรดครับทนจริงอึดจริงของจริงต้องพญาแรดตัดเหล็กทั้งลายเรียกหาพญาแรดติดตามชมยกต่อไปครับ
ยกนี้ยกที่สามนะครับท่านผู้ชมครับไม่รอเมื่อกี้ขออภัยดูผิดพลาดไปนิดหนึ่งยกที่สาม
ไม่เดินไม่ได้นะ
ต้องเดินแล้วเดินชนเล็กยังไงก็ต้องเดินอยู่ที่ว่าอ้าว
ไม่เดินไม่ น้ำเงินมา น้ำเงินมาอาฉีดแล้ว
ฮะ
อาฉีดห้าหมื่น
เดินชนเล็กกันนะ
ไม่ใช่น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินอันทวน
อาชีพเรื่องความแข็งแรงแหละอ้าวอยู่ที่ว่าต้านไหวหรือเปล่าแรงปะทะอ้าวอย่าให้เข้าใกล้
อ่า
นั่นแหละต้องฉาบฉวยประเภทตีหัวเข้าบ้าน แต่ว่าถ้าเข้าแล้วไป
อ้าว
ไปจนมุมในบ้านก็เนี่ยอย่างนี้เห็นไหมเล่า
เนี่ยเนี่ยเอาละเอาละเนี่ยเนี่ย
เข้าบ้านแล้วโดนตามดิโดนตามอ้าว
หิ้ว หิ้วหิ้วหิ้วแล้วหิ้วแล้ว หิ้วแล้ว
อุ้ยอุ้ยเข่าแหลมแหลมครับจิ้มเข้าไป มวยเนี่ยก็บอกว่าแรงปะทะดีๆนี่ปล้ำรัดฟัดเบี่ยงเบียดไปเบียดมาอีกฝ่ายหนึ่งจะจะเฉาไปเอง
แล้วก็ฝรั่งนี่ถ้าบอกชกกลางวันนี่แกก็ไม่ค่อยชอบนะ
อ่า
เออเพราะแกหมดแรงง่ายอ่ะ เอาชนแล้วเดินชน
แม่แก เอาจริงเอาจังมากนะ
โอ้
ตี
ไม่ไหวแล้ว
อ่างตวนอ่างตวนเริ่มถอดหัวแล้วโดนเข่าไปสองชุด สามสี่ดอกยังไม่เต็ม ชัก
ยาฉีด
ชักจะหนีไม่ออก
ยาฉีดเป็นยาชาไปแล้ว
ยาชา ยังดียาชาไม่ค่อยรู้สึก เอ้าเมแกเอ้าโหยแม่แกดูเดินชนเล็ก แม่มาเที่ยวนี้แกยังไงเป็นไงนี่เห็นไหม
อ๋อ ขยมขยม
ไม่สนละ
ขยมแล้วเขย่าด้วยนะ
ไม่กลัวโดนบวกด้วย
ขยมก่อนแล้วเขย่า
อ่า เติกเข้าไปทีหนึ่งเติกอีกทีหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
อ้าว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 
อังตวนอังตวนต้องตักบวกดีๆนะ
รอบวกรอบวก
แต่ว่าถ้าประเภทขาตั้งสู้หนีไม่ออกปล้ำเข่ากันแล้วก็เสียเปรียบ
อ้าวชนอีก
แหม ทำได้ทีเดียวก็โดนล็อกอีกแล้วเออ ไม่เจ็บหรอกแต่เสียฟอร์ม
เสียสะพอ เอา
ตี
เอา
แรงๆหน่อยหน่อยหน่อยเอาคืนเอาแข้ง
เอา โอ้หมด
นี่แหละครับแรงปะทะคนจะเหมียงขาว
ล้มลุกคลุกคลานไปแล้วอันตัวท้อ
เออเห็นชัดเจน
ท้อไปแล้วนะคุณองอาจ ท้อไปแล้วโอ
ก็ ก็ทำแล้วไม่ยุบอ่ะโดนสองเข่าสองเด้ง
้
เออกะกะเอาให้นิ่มเลยนี่ทางเดินชนเล็ก เป็นยังไงเอาอย่างน้อยๆตุนแต้มไว้ก่อน
อ่าเปิดหัวให้ดูเลยนะ
อ๋อ เงินรางวัลห้าแสนบาทไม่
เปิด เปิดหัวเวเบอร์ให้ดูเลยนะแต่ตุกตาอ้าว
อ่าใช่ หมดยกที่สี่
ถามที่ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศและถ้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยในเครือพวกเต็มกรุ๊ปก็สอบถามที่ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ดถึงสามศูนย์ครับ
มาเริ่มยกสี่นะครับแล้วก็ในศึกสมหมายนะครับ
เดิน เดินชนเล็กเดียวเดินชนเล็กเดียวบอกว่ายังเหลืออีกเยอะเมื่อกี้นี้ไปบอกว่ายกที่สี่
อ่า
ขออภัยท่านผู้ชม
อ่า
หมดยกที่สามนี่ขึ้นยกที่สี่แหมผมใจร้อนใจร้อนอยากให้หยุดเร็วๆอ้วนหรือเปล่าอ้าวคุณจะเป็นขาว
โอ้ย ทำ รู้สึกรู้สึกฟิตมากเหลือเกินนะเดินชนเล็กวันนี้
นะ
ไอ้ถอยถอยไม่ได้นะ ถอยได้โดนหมัดได้นะ
อ่าอ่า ถ้าไม่เดินแล้วก็
อ่า
เดี๋ยวเกมพลิกได้เหมือนกันนะแต่ว่าแข้งต่อแข้งเข่าต่อเข่าแล้ว เดินชนเล็กนี่หนักกว่าเยอะครับ เกี่ยวดูเหมือนมาโชว์ศิลปะเลยนะ
อ่าอ่าโชยโอ้โหโอ้
เดินชนเล็กเห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำเป็นไงล่ะ
โอ้โหวันนี้
อ่า
เอ้วันนี้ทำไม ทำไมวันนี้มาหลายท่าเหลือเกินเดินชนเล็ก
มั่นใจไง ไปก่อนโน้นเนี่ยโดนหลับเลยใช่ไหมเหรอ
อ่า
ทำเอาแฟนๆนี่หลับตามเลยครับ โดนหมัดใครเข้าไปล่ะ แต่ดูแล้วอาวุธนะครับอาวุธของอังตวนฝ่ายน้ำเงินเนี่ย
ไม่มีน้ำหนัก
อ่าไม่มีน้ำหนัก โอ้โหเป็นไง โอ้ยเห็นไหมโอ้โอ้ โอ้โห
โอ้ยโอ้ยอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่อยู่อยู่แล้ว
ไม่เอาแล้วครับ
อยู่เลยแขนแขนดอกแน่นอนโอ้โห
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพช้านิดหนึ่ง
สงสัยแขน แขนซะแขนจะดอกชายโครงชายโครงชายโครง
ชายโครงนะครับ ซี่โครง มาอย่างนี้
เนี่ยเนี่ยดู
นะครับ ดูภาพช้าอีกทีครับจังหวะนี้เต็มเต็ม
ปังเข้าไปเนี่ย เนี่ย
อีกทีนี่ดอกนี้ครับเต็มแข้งเลยครับ
ปะโอ้โหนี่ชายโครงชายโครงชายโครง
โอ้โห
เนี่ย
เดี๋ยวดูช้าๆชัดๆนี่มุมเรามีหลายมุมเนี่ยเต็มแข้ง
โอ้โห สี่
ซี่โครงซี่ที่
สี่สุดท้ายสี่สุดท้ายสี่สี่สุดท้าย
เออ โอ้โห เต็มเต็มเลยครับลูกนี้ อ่าอันตรายเหมือนกันนะครับ ก็เป็นว่าทางด้านเดินชนเล็ก
สนใจติดต่อคุณสม